จุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนครับ
ก็เนี่ยมันก็เก็บกับเด็กเขาให้อ่ะ
เวลาลูกค้า ลูกค้านี่ก็คือเวลาจ่ายตังค่าอาหารค่าอะไร
น่ะเขาเคยไปคาบมา
ทาโร่ก็
เอาไหม
นั่นแหละ
เออ
สวัสดีก่อน
หวัดดีก่อนแล้วหวัดดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีด้วยค่ะสวัสดี
หวัดดีค่ะแล้วหวัดดีนะ พี่ขอให้ตังค์ต้องหวัดดีนะลูกรู้เปล่า
ที่จริงมันมีเจ็ดตัวคอกมันอะตอนนี้ให้นักศึกษาเขาไปหมด เขาไปกันโอ้ยตอนแม่มันออกกันเนี่ย ของฟันเนี่ยกับคนเนี่ยมันกินนมไม่นั่นนะงัวแดงอันเนี่ยมันถึงได้สูงอ่ะกินนมกินทาโร่กินอาหารกินอะไรนะขนมใครให้เอานั้นเนี่ย
เขาก็จะเก็บอย่างที่พี่มาเห็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีคน นั่งลง
รถเขาก็เหมือนกันแหละใครถูกไม่ได้
ดึงยาดึงยามาดิเดี๋ยวเขาเห็น
ฮัลโหลโอ้
เอาเธอ
โอเค